อันนี้ฮาว่ากทุกคน คือแบบว่าตอนนั้นแบบเหมือนแบบว่าอยู่ในหอใช่ไหมแล้วก็แบบไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเออแล้วแบบ หมายถึงว่าฮุบออกไปข้างล่างแล้วหนูก็อยู่ข้างบนอะไรอย่างนี้
แบบ
แล้ว
แบบช่วงนี้เวลาอยู่หอจะไม่ค่อยอยู่กับเอิร์ธเลยแบบ
เออจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
จะไม่เจอหน้ากัน
ใช่เสร็จปุ๊บทีเนี้ยเหมือนตอนนั้นอ่ะก็แบบไม่คุยด้วยไม่แบบไม่ยอมคุยด้วยเพราะว่าแบบงอนไม่ยอมแบบไม่ยอมมาหาอะไรอย่างนี้ไม่ยอมอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ ก็งอนแล้วก็ไม่ยอมเรียกชื่อค่ะทุกคน ทุกคนว่าแปลกปะอยู่ดีๆก็ไม่ยอมเรียกชื่ออยู่ดีก็เรียกว่าไปบอกพีคอ๋อใช่ตอนนั้นไปบอกพีคไปสะกิดพีคพีคพีคบอกไอ้เสื้อดำตรงนั้นอะ มานี่ดิ จะถ่ายรูปด้วยพูดอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้าอะไรอ่ะทำไมไม่เรียกเองอ่ะ
ไม่แล้วหนูอยู่ในเหตุการณ์แล้วแบบพี่ฮูแบบถือของมาแล้วก็แบบเฮ้ยพี่บอกไอ้เสื้อดำคนนั้นแล้วตอนแรกหนูได้ยินว่าไอ้ตัวดำ
เออตอนแรกอะได้ยินว่าไอ้พีคไอ้พีคบอกไอ้ตัวดำตรงนั้นอะ
จะบอกว่าไอ้
มานี่ดิ
คนที่ใส่เสื้อด
เออนี่ก็แบบเอ้าใครตัวดำวะอ๋อเราเองเหรออ๋อ เออเพื่อน <laughs> ว่าไงว่าไงสรุปเรียกมาไม่ใช่ให้มาถ่ายรูปด้วย
ำให้ไปนั่งตรงนู้น
ให้ไปนั่งที่อื่นเพราะว่าจะถ่ายรูปตรงนั้น